ว่าทุกคนนะคะ รอดูซีรีส์เรื่องอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยมาก
สวัสดีทุกคนค่ะ
อ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วบอกได้เลยนะคะ พร้อมทุกกล้องเนาะ
ทำไมดูชมพูชมพู
พร้อมนะโอเคอ่ะหลิง-ออมคะวันนี้ความรู้สึกสำหรับงาน
ไม่ชมพูหน้าไม่
Birthday Charity 2025 ของเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อวันนี้นะคะรู้สึก ดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าอบอุ่นเช่นเคยค่ะ เพราะว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราได้ฉลองวันเกิดร่วมกันอีกแล้วพร้อมแฟนๆมากมายนะคะที่เติบโตไปด้วยกันก็ รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรามานานแล้วก็ขอบคุณที่ร่วมกันทำบุญไปด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งปีอีกหนึ่งวันเกิดที่พิเศษ แล้วก็มี แฟนคลับแฟนๆมาอยู่ด้วยกันอีกหนึ่งปี แล้วก็หวังว่าพวกเราจะได้อยู่ด้วยกันไปอีกนานๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่ support เรามาเสมอ แล้วก็ทำทุกอย่างให้เราขนาดนี้ค่ะ
อื
ต้องขอบคุณจริงๆเป็นวันที่อีกหนึ่งวันที่น่าประทับใจมากๆเลยค่ะ
ม อืม
แล้วก็ซึ้ง
มีหลายอารมณ์เนาะ มีตอนเล่นเกมก็สนุกก็ฟินอะไรอย่างเงี้ย เกมชอบเกมไหนเป็นพิเศษยังไงไหมคะ
อืม
ชอบเกมไหนอ๋อไม่
ชอบเกมเต้น
ไม่ชอบที่สุดคือเต้น
อ้าว <laughs> นั่นไงว่าแล้วชอบตรงข้ามกัน
<laughs> ชอบเหรอจริงๆก็ชอบทุกทุกเกมแหละเพราะว่าได้สร้างความสุขให้กับแฟนๆยังไงถ้าแฟนๆมีความสุขมันก็เราก็มีความสุขแหละ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
แต่เทียบปีนี้กับปีที่แล้วงานวันเกิดหลิงก็คือเต้นเก่งขึ้น พูดเก่งขึ้น
skill
มีคนบอกใช่ไหมน้องออม
ไม่รู้ทำไม คือ
ไม่มี
วันนี้น้องออมไม่พูดหลิงก็เลยต้องขึ้นแท่งตำแหน่งพูด
คือ ใช่หมายถึงแต่ปกติพวกเราก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าแบบ
ใช่สลับสลับกันค่ะ
วันนั้นแบบวันนั้นใครพูดน้อยอีกคนนึงก็จะพูดเยอะให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอย่างนี้เสมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วมีช็อตซึ้งด้วยน้องออมร้องไห้
อืม
ใช่จะผ่านการซับหน้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ
ร้องไห้
เป็นยังไงความรู้สึกตอนนั้นตอนดูจอ
ก็มันดีใจแล้วตอนที่เปิดเพลงใจซ่อนรักอะค่ะไม่บอกก็รู้ว่าเรามันแบบเหมือนความทรงจำมัน recall กลับมามันก็เลยแบบ
อืม
ดีใจจังเลยเนาะที่เรามาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นตั้งแต่จบเพลงใจสลักเพลงไม่บอกก็รู้ว่ารักก็คือร้องไห้มาเลยยาวเลยพูดนี่ ร้องไห้ยาวเลยค่ะก็ซาบซึ้งด้วยแหละสิ่งที่แฟนๆทำให้
พี่หลิงหันมาเห็นน้องออมร้องก็เป็นยังไงคะปลอบยังไง เห็นบอกว่าแบบเป็นการแสดงความรู้สึกออกมาได้เลย
ไม่หลิงใช่ใช่ ใช่มันเป็นความกับความแบบเหมือนคือสำหรับหลิงอะเหมือนเป็นการที่แบบเราซื่อสัตย์กับความรู้สึกแล้วหลิงก็แบบเหมือนอยากให้อนุญาตให้แบบตื่มต่ำกับความรู้สึกนั้นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งหลิงรู้สึกว่ามันน้ำตานั้นคือน้ำตาที่แบบดีใจอะออกจากความแบบดีใจความภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยก็
ใช่มันคือแบบความดีใจอะ
ใช่คือหลิงเข้าใจมากๆค่ะคือพอเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่แฟนๆทำให้ เอ่มคำสัญญาที่แฟนๆกับแบบเคยบอกว่าแบบจะ always beside you จนถึงทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ คือทุกอย่างเลยหลิงเข้าใจความรู้สึกนั้นมากๆค่ะก็ นั่นแหละดีใจดีใจไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันค่ะ
ของพี่หลิงมีน้ำตาคลอคอไหม
<laughs> ไม่บอกเออไม่บอกเออ
เออ ฮึบอยู่เหรอฮึบ
ไม่บอกก็ถ้าใครเห็นก็เห็นใครไม่เห็นก็อาจจะไม่เห็นแต่ลิงเป็นคนที่แบบไม่ได้แบบร้องไห้ง่ายหรือว่าแบบน้ำตาออกมาง่ายให้ทุกคนเห็นอยู่แล้ว
ใช่คนเนี้ยจะง่าย
ใช่ก็เลยแบบ
อันเนี้ยออกยาก
ใช่ก็เลยแบบ แต่ว่าคือ พอเห็นวิดีโออ่ะมันก็มีความหลายความรู้สึกมากๆไม่น่าเชื่อว่าเราจะผ่านอะไรเยอะมาขนาดนั้นนะพอแบบเหมือน เพให้เราดูว่าเฮ้ยเราผ่านอะไรมาเยอะมากนะก็ซาบซึ้งมากๆกับสิ่งที่ทุกคนทำค่ะ
มีอะไรอยากจะขอบ
อยากให้ถอดบทเรียนให้หน่อยฮะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งหลิงและออมเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจาก บทเรียนตลอด1 ปีที่ผ่านมา ทั้งในเรื่องการแสดงทั้งในเรื่องของแฟนคลับ หรือแม้กระทั่ง คำพูดของเราที่มันกลายเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือว่าเรื่องพบกระติกน้ำที่ตอนหลังแล้วออมก็ตามเรื่องนี้
ออมคิดว่าแบบบทเรียนที่เราได้ก็คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากการทำงานไม่ว่าจะ เอาใหม่สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการทำงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันคือความแบบความอดทนความตั้งใจแล้วก็ความขยันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า เหมือนทุกๆอย่างที่เราทำมันต้องใช้แบบ motivative อะเราถ้าเกิดว่าเราจับจุดตรงนั้นได้แล้วเราอดทนทำไปแล้วแบบมีความสุขกับมันเราจะได้แบบมีความสุขกับชีวิตณช่วงเวลานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกัน
อืต้องบอกว่าคือหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเต็มที่กับชีวิตมากใช่ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างที่เอามาปรับกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นความแบบการไม่ว่าใน
อืม
part ของการทำงานหรือว่าสุขภาพหรือว่าอะไรต่างๆเราเจอเรื่องราวมามากมายเราเจอคนมากมายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งทุกอย่างเนี้ยมันทำให้ประสบการณ์ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นทำให้เราเข้าใจหลายสิ่งมากขึ้น ก็เลยทำให้มีหลิง-ออมทุกวันนี้ที่แบบแสดงออกให้เห็นตรงนี้ว่าเออหลิงก็เป็นหลิงมากขึ้นออมก็เป็นออมมากขึ้น
อืม
ใช่ส่วนการเปลี่ยนแปลงก็ต้องแบบ นี่แหละคอยติดตามเราก็จะรู้สึกว่าเออหลิงเป็น the best version ของหลิงแล้วนะ
อืมออมก็เป็นแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
the best version of me yet หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า ก็ แค่ได้รู้ว่าเราเต็มที่กับทุกสิ่งที่เราจะทำและกำลังจะทำแล้วก็ที่ผ่านมาแล้วก็คือเต็มที่ที่สุดค่ะ
อืม
แล้วในวันหนึ่ง
ขอย้อนกลับมาที่วันเกิดหน่อยครับ
ที่คำพูดเราเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนเนี่ยเราต้องปฏิบัติตัวเป็น role model ให้เขาไงบ้างคะ
ก็ประมาณนั้น
ค่ะก็
มีอะไรอยากจะขอบคุณแฟนๆบ้างสำหรับงานวันเกิดในวันนี้ทั้งที่มาร่วมงานด้วย
ใช่ เออ
แล้วก็ชมอยู่หรือว่าทุกๆคนเลยที่ส่งใจมาแล้วก็ส่งของขวัญด้วยค่ะ
จริงๆก็คือต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบไม่ใช่แค่แรงกายแต่มันคือแรงใจอ่ะ คือเขาทำให้เราด้วยความแบบเต็มใจจริงๆแล้วก็เราไม่รู้ว่าความรักแบบนี้มันแบบจะมีอยู่จริงๆอะมันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์มากแล้วแบบทำให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ซาบซึ้งมากๆค่ะต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ตรงนี้หรือว่า อยู่ดูทางไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยที่อยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ ส่งแรงทุ่มแรงกายแรงใจให้เรา จริงๆสิ่งที่ทุกคนทำอ่ะมันอยู่ในใจของเราเสมอไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็นเราก็เก็บไว้ทุกอย่างแล้วก็ทุกครั้งงาน ทุกครั้งเจอทุกครั้งหลิงก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ตลอดก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาจากทุกประเทศเลยที่มอบความรักให้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริง
หลิงบอกว่าห้ามถามแต่พี่ต้องถามเนาะ
ครับ
ว่าของขวัญเตรียมของขวัญอะไรไว้ให้น้องออม
ๆโดนละ
แล้วว่าเตรียมอะไรให้ของขวัญเตรียมสองคนเตรียมของขวัญอะไรให้กัน
ทำไมอ่ะ ก็มันพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรมาก ไม่เอาเดี๋ยวด้านแตก ของหลิงอะคะของหลิงมีเตรียมไว้ให้แต่ว่าสิ่งนั้นน่ะมันต้องใช้เวลาซึ่งหลิงคิดว่าน้องออมอะน่าจะชอบ
อืม custom เหรอต้องแบบทำมืออะไร
ไม่บอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวรอดูค่ะ
ไม่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เลยจริงๆแต่ว่า
มีกำหนดหรือยังคะว่าแบบ จะภายในเดือนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ภายในวันไหมหลายวันอยู่นะ
เออใช่ก็ยังแต่ว่าจริงๆมันก็เร็วเร็วเร็วนี้แหละ ถ้าเห็นก็ หลิงเชื่อว่าน้องออมต้องชอบค่ะ
เอ้ย
ใช่หลิงเชื่อว่าน้องออมต้อง ใช้เวลานานไหม ก็นานอยู่นะ
เพาะไก่
เพราะว่าเราต้องเก็บข้อมูลมาเก็บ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 เออเราต้องคอยแบบเก็บข้อมูล และนี่แหละ
อะไรเดาไม่ออกอ่ะ
นี่แหละ ว้าวแน่นอนค่ะ
1,000,000%เลยเขาต้องชอบ
ใช่เดี๋ยวหน้าแตกอีกไม่เอา
แล้ว เออคาดหวังแล้วนะ
คาดหวังมาก
<laughs> น้องออมอ่ะน้องออม
พวกพี่คาดหวังแล้วนะ
ทุกคนคะมาร่วมกันเดากันเถอะค่ะว่าของขวัญหลิงหลิงคองจะเป็นยังไง
แล้วของขวัญที่ให้
อ่ะตายละอันเนี้ยถึงตาออมหน้าแตกละ
เออ
ยังไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
ได้
เพราะว่าวันที่ ไม่ต้องร้องไห้นะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าวันที่พอคือช่วงเนี้ยเราทำงาน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คือช่วงเนี้ยเราทำงานกันทุกวันแล้วพอวันว่างออมก็เลือกที่จะแบบ
ไม่เป็นไร
พักผ่อนอยู่บ้านก็เลยยังไม่มีเวลาไปเตรียมให้พี่หลิงเลยแต่ว่า ตั้งแต่รู้ว่าแรงคาดหวังของเจเจเยอะมากเราก็เลยต้องรีบละตอนเนี้ย
ก็ไม่เท่าไหร่น้องออมทำอะไร
เขาคาดหวัง
ก็โอเค
รู้ไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไม่ได้คาดหวัง
เขาทำอย่างนี้ตลอดเวลาพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะไม่ใช่แค่บนเวทีนะ ทำตลอดพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกนะออม
เปล่าไม่ได้หวังอะไรจริงๆเราสบายสบายอยู่แล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ยอยู่อย่างนั้น
แต่ออมรู้ใช่ไหมว่าพี่เขาชอบอะไร
เราสบายสบาย
โด
เออรู้ใช่ไหมว่าตอนนี้เขาอยากได้อะไร
หลิงไม่ได้มีอะไรอยากได้หรอกเขาอะไรก็ได้
โหตอนนี้ ใช่พี่หลิงอะชอบชอบหมดแหละ
เออ เออ
แต่เห็นว่าทำเค้กให้แล้ว
เค้กฮะ
มีเค้กปะ
เค้กมีทำเค้กด้วยเหรอหนูทำกับข้าวไม่เป็นอ๋อใช่
มีไหม มาเก๊าไง ใครทำวะ
แต่งหนูก็คิดถึงหนูก็คิดถึงแบบอบเค้ก
น้องออมลืมอ่ะ
เออ
ต้อง
อ๋
แต่งเค้ก
แบบแต่งเค้กให้เค้กที่แต่ง
อ
แต่ง
ให้อะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็คือจริงๆด้วยความที่มันแบบด้วยชุดด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้สวยมากแต่ก็ทำด้วยใจนะคะเจเจ
เออ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขนจากมาเก๊าไปฮ่องกงจนแบบน้องเค้กเอียงไปด้านหนึ่งอย่างนี้เลย
ขอบคุณนะคะ
เห็นความพยายามของน้องแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
มีอีก
เห็นความ <laughs> แต่เมื่อกี้น้องจำไม่ได้
ไม่ตอนแรกเขาคิดว่าแบบ feel อบเค้ก
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็
มีเตรียมไป
ดีใจดีใจเป็นเซอร์ไพรส์มากตอนนั้นใช่
นัดไป เตรียมไปดินเนอร์วันเกิดสองคนอะไรอย่างเงี้ยมี
งานนอกรอบไหมคะ
เฮ้ยมีนัดไปกินไปเที่ยวกันอยู่ค่ะใช่ไม่ไม่หมายถึงแบบไปเขาเรียกว่าอะไรนะคาเฟ่ปะที่เรานัดกันอะ
ไหม อ๋อไปเที่ยวเลยเหรอ
คือหลิงอะส่งคาเฟ่ไปเพราะว่าหลิงเห็นแล้วหลิงแบบน้องออมต้องชอบแน่ๆเลยอ่ะแต่ว่าคือช่วงนี้เป็นฝนตกอันนั้นอาจจะต้องแบบใช้ช่วงเวลา outdoor นิดนึงก็ต้องรอฝน หยุดก่อน แล้วก็รอน้องออมว่างก่อน
เป็นโรแมนติกเดทอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออ
ไม่ต้องโรแมนติกก็ได้ใช่
เป็นวันสบายๆที่เราได้ใช้แบบเวลาสบายๆด้วยกันค่ะ
เป็นวันสบาย
แต่ที่น้องออมลงอวยพรพี่หลิงก็โรแมนติก
เห็น
ลง story
ลง9 story ช่ำๆเลยนะคะ9 story นั้น
ๆไม่คือมันบังเอิญเป็น9 story พอดีหมายถึงแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะลงกี่โพสต์แค่เลือกรูปย้อนกลับไปดูรูปในอัลบั้มแล้วก็แบบเออรูปนี้เราชอบรูปนี้เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วน้ำชอบพี่ชนคืออะไรคะ
นะ
เอออันนี้คืออะไรอะน้ำชอบพี่ชุนคืออะไรพี่ชนเหรอพี่ชน
คือรูปนั้นน่ะ พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ใช่ไหมแล้วเราก็ยืนแบบสวยๆแล้ววันนั้นน่ะออมไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วออมดูแบบมอมมอมอ่ะ
ฮะ
มันก็เลยเหมือนแบบออมเป็นแบบตอนนั้นออมเหมือนแบบไปขอเป็น FC แล้วก็แบบไปขอพี่หลิงกับพี่ออมถ่ายรูปอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วเราก็แค่พิมพ์ว่าน้ำชอบพี่ชนก็แค่พิมพ์เฉยๆ
อ๋
เป็นตัวละครจาก
ไม่มีอะไร
อ
หนัง เป็นตัวละครจากหนัง
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ใช่ค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากเลยเอาชอบรูปนั้นมากเหมือนแบบขอพี่หลิงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
พี่หลิงน้องออมคะเดือนหน้ามันจะเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกอยากจะให้พี่หลิงกับน้องออมฝากอะไรถึงกับ
อืม
หลายๆคนหน่อยค่ะในวันสำคัญอันนี้ค่ะ
อนุญาต เห็นโปรเจกต์ที่แฟนคลับเขาไปบริจาคเลือดบริจาคสิ่งของให้กับมูลนิธิต่างๆไหมคะในวันเกิดของพี่หลิงน้องออม
ฮะ
มีโปรเจกต์ที่ไปบริจาคเลือดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเห็น เห็นค่ะมีบริจาคเลือดแล้วก็มีบริจาค ให้เด็กน้อยสิ่งของด้วยก็รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำบุญส่วนซึ่งหลิงก็ได้ร่วมทำบุญด้วยเดือนนี้ก็น่าจะแบบมีการวางแผนที่จะร่วมบุญหลายๆที่
อืมใช่ค่ะ
ถ้าใครที่แบบมีแนะนำก็สามารถแนะนำหลิงได้หลิงก็อยากทำบุญไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะจริงๆแบบ แค่บริจาคคือบริจาคเลือดเป็นสิ่งที่ดีมากเลยก็
ใช่
ดีใจมากที่ได้ช่วยชีวิตคนอืม
อีกหลายคนไว้เยอะมากเลย
อืมอืม
วันนี้ให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเพราะว่าเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะ
ค่ะอนุโมทนาบุญนะคะ
มอบทำการกุศลด้วย
ใช่ค่ะก็วันเกิดปีนี้ของพวกเรานะคะเป็น
อ๋อใช่ค่ะ
birthday charity นะคะก็ขอให้ส่วนบุญคือเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากงานคอนเสิร์ตวันนี้ค่ะจะนำไปบริจาคในหลายๆที่นะคะก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อนุโมทนาอนุโม
รับบุญค่ะ
อนุโมทนาบุญ
ขออนุญาตอีกอันหนึ่ง ขนมเอ็กโรอะค่ะใครทานเป็นคนแรกเป็นไงบ้าง
มีประกาศข่าวดีด้วย มีประกาศข่าวดีซีรีส์
ประกาศข่าวดีนะคะทุกคนเริ่มก่อนเลย
อ๋อซีรีส์เพียงเธอนะคะของเราได้ปิดกล้องไปแล้วแล้วก็มีวัน on air ด้วยนะคะก็คือวัน เดือน
เดือนก่อนเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะที่ช่อง
เดือน ศุกร์สองทุ่มครึ่งค่ะทางช่องสามนะคะใช่ค่ะเร็วๆนี้ไม่เกินรอจริงๆค่ะ
มีความฝันเขาเรียกว่าอะไรมีพรที่อยากได้ไหมวันเกิด
พรที่อยากได้หรอ จริงๆพอแบบทำงานเยอะๆก็ได้ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพที่แข็งแรงอ่ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็อยากได้สุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
อืมใช่ค่ะแล้วก็
น้องออมนะคะ
หวังว่านอกจากสุขภาพที่แข็งแรงก็คืออยากให้ทุกคนที่รักเราแล้วก็เรารักอย่างเงี้ยค่ะมีความสุขแล้วก็ มีเงินใช้เยอะๆด้วยค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองค่ะ
อ่ะงาน BEC Music Festival เตรียมสะโพกไว้ยังไงบ้างคะ
โอ้บอกเลย
เซอร์ไพรส์
หนูขอ spoil ให้พี่หลิงเลย
ฮะ
สะโพกพี่หลิงคือสุด
จริงเหรอ
ฮะ
จริงมีโพก
ไม่
เอวหวานเลย
ไม่ขนาด
เอวอ่ะ
ไม่ขนาด
งานโพกอย่างนี้เหรอ
ไม่ขนาดนั้นฮะแต่ก็เป็นสไตล์ที่หลิงไม่คุ้นเคย ใช
ฮะ
่
คุ้นเคย
ไม่
ไม่เอาไม่คุ้นเคย
คุ้นเคยเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ถ้าได้ไปดู ก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ยนี่คือ <laughs> เกิดอะไรขึ้นกับหลิงหลิงเอออาจจะคิด
ใจ ตกใจจริงเขายังตกใจเลย
ใช่อาจจะตกใจเล็กน้อยนะคะแต่ก็ สนุกแน่นอนค่ะ Music Fest ของช่องสาม
ใช่ค่ะอยากให้ไปดูจริงๆเพราะว่าหลังจากที่ได้ฟังเพลงฟังอะไรมาแล้วมันแบบมันอ่ะคนเต้นยังมันเลยอ่ะแบบฟังหลายๆรอบแล้วยังมันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโพกสัก หนึ่งได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยว
สักโพกสักหนึ่งได้ไหม
อุด spoil ไว้ก่อนเดี๋ยวให้ทุกคนเห็นมันจริงไปเลยอึ้ง
โชว์2 วันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
อืม ไม่เหมือนกันใช่ค่ะ
เออ
อะไรนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้ยังไม่รู้เลยอ่ะ
beachwear
เอาจริงๆเรายังไม่เห็นนะ
ไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวน่า
มันต้องเป็น
ถ้า
จะต้องมี fitting เร็วๆนี้แหละแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็น
พลิ้ว
ต้อง request ฝาก request ไปนะ แต่ลิงอยากแขนยาวขายาว
ออมอยากใส่แบบไทล่า
เออ
ๆอย่างละแผ่นอย่างละฝ่ามือ
เดี๋ยว อ๋อไม่ไหวนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ช่วยดูอัปเดตหุ่นปัจจุบันหนูด้วย
บางกรอบ
เออ
โอเค ขอบคุณหลิง-ออมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ